ตั้งแต่เพลงแรกจนถึงเพลงนี้ที่ ให้กำลังใจผมมาโดยตลอดนะครับผมอย่าลืมนะครับฝากไปด้วยนะฮะสิบเจ็ดที่จะถึงนี้นะครับสิบเจ็ดธันวาคม ผมจะปล่อยผลงานเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับซึ่งเป็นแนวเพลงใหม่ และแนวเพลงครั้งแรกของผมที่ผมจะได้ทำร่วมกับพี่แจ๊ดด้วยนะครับฝากไว้ด้วยครับ
อันนี้แอบฟังอยู่ข้างเวทีค่ะน้องฟอร์ม
แอบฟังอยู่ สวัสดีครับน้องฟอร์ม
ได้ไหน สวัสดีค่ะ
เสียงปรบมือดังๆให้น้องฟอร์มอีกครั้งหนึ่งได้ไหมฮะ
สวัสดีค่ะมาเล ย
สุดยอดมากเลยตั้งแต่ผลงานเพลงแรกเลย
ถูกต้องสนุกสนานเริ่มมาน้องเป็นเพลงช้าด้วยเพลงเร็วด้วยเมื่อกี้
ค่ะ
ใช่
พูดถึง สิบเจ็ดธันวาคมแล้ว
สิบเจ็ดธันวาคมวันวาเลนไทน์ครับ
ที่มีผลงานไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่นะวันปล่อยเพลงซิงเกิลใหม่ครับ
วันปล่อยเพลงที่จะมีผลงานร่วมกับทางพี่แจ๊ดใช่ไหมคะไหนๆพูดมาขนาดนี้แล้ว
ครับ
ขอ spoil สักนิดนึงได้ไหมคะ อ่ะเสียงมา
อ๋อ ยอมไม่เงียบ ผมก็ตื่นเต้นนะถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับขออนุญาต
ค่ะ
ที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ที่นี่เลยครั้งแรกนะฮะฝากไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ
Good time เวลาที่ฉันมีเธอ Oh baby good time Good time ที่มีเธออยู่ข้างๆ Oh baby good time I wanna be with you can you please stay with me Oh baby good time อยู่กับฉัน every day จนกว่าจะ marry you Oh baby good time
เสียงปรบมือดังๆได้เลย
โอ้โห
มาก